สวัสดีจ้าพุ่มพวงฟาร์มหนูพุกเงินล้านจ้ามื้อนี้พามาเบิงหนู 45 วัน ที่พุ่มพวงคัดไว้จะเฮ็ดเป็นพ่อแม่พันธุ์จะคัดไว้เพื่อเฮ็ดเป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะ เขานะคะ โครงสร้างใหญ่ เขาโตไวนะเขาได้น้ำหนักนะคะ เดี๋ยวพุ่มนะ 45 วันได้ตัวขนาดไหน เดี๋ยวพุ่มพวงเอามาชั่งให้เบิ่งจ้ะ 45 วันนะคะ อย่าหายหลายทอลูก <laughs> ตัวแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะสนขนแบบนี้นะคะกำลังขาวๆนี่นะคะกำลัง ท้องใหม่ๆเลยเห็นไหมกำลังแบบว่า ขนเพิ่ง ออกใหม่ๆเลยเห็นไหมคะ ธุรกิจนะคะนี่ มองหาธุรกิจที่นะคะทำได้ง่าย ๆนะคะทำได้ง่าย ๆ นั่นเองนะคะ อันนี้ก็2 ขีดเหมือนกันค่ะ2 ขีดนี้นะคะ นี่เห็นไหมนะคะสวยไหมเพื่อนๆสวยไหมชอบไหมนะคะ อันนี้ก็ค่ะแค่นี้ค่ะนะคะ เพื่อนๆคนใดที่อยากได้เอาไป เฮ็ดเป็นไปต่อยอดเป็นเฮ็ดธุรกิจเป็นการเลี้ยงเพื่อที่จะบริโภคเลี้ยงเพื่อเป็น ไว้สำหรับเป็นอาหารภายในครอบครัว นะคือเฮาสามารถลงทุนได้ทำจากสิ่งเล็กๆให้กลายเป็นธุรกิจเงินล้านได้นะคะค่อยๆขยายค่อยๆพัฒนาได้สามารถนะคะเอาไปต่อยอดได้ถ้าเพื่อนๆคน ท่านใดนะคะที่กำลังมองหาอยู่ตอนนี้สามารถทักเข้ามาหาพุ่มพวงได้เลยเด้อจ้ะพุ่มพวงฟาร์มหนูพุกเงินล้านพร้อมแล้วที่จะขยายฟาร์มพร้อมแล้วที่จะส่งต่อส่งมอบนะคะหนูพ่อแม่พันธุ์นะคะโครงสร้างใหญ่ โตไวนะคะได้ราคาง่ายๆนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะ